สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการสื่อสารนะครับระหว่างอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้สอนการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับของแบตเตอรี่ META นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ สิบหก กิโลวัตต์ฮาวนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอินเวอร์เตอร์ ที่สามารถสื่อสารกับแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็อย่ามองข้ามแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น แบตเตอรี่ META นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ สิบหก กิโลวัตต์ฮาวนะครับ Wi-Fi สามารถสื่อสารกับอินเวอร์เตอร์นะครับได้ทั้ง Sun D นะครับถ้าเป็น Sun D ก็จะเป็นตัว หก กิโลวัตต์นะครับ ที่เป็นโฉมใหม่เป็น สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง ดี ยี่ Solid Lux Power นะครับ แล้วก็ Good V Go Watt นะครับที่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายแบรนด์นะครับที่สามารถเชื่อมต่อได้ก็ ลองทักเข้ามาสอบถามนะครับเดี๋ยวเราก็จะช่วยดูนะครับว่า ใช้ pin อะไรในการสื่อสารนะครับสื่อสารโปรโตคอลอะไรนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ META นะของเรานะครับก็จะสื่อสารนะครับ ได้ทั้งสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า และ แคน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดเชื่อมต่อนะครับ ครับด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นนะครับจะมีช่อง อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับที่ติดอยู่กับแคนนะครับก็คือของเรานะครับออกแบบมา เพื่อให้รองรับนะครับเพราะอินเวอร์เตอร์บางรุ่นนะครับก็จะเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า บางรุ่นก็ใช้เป็นสัญญาณ แคน นะครับ เดี๋ยวผมจะ แถมนะครับพูดต่อนะก็คืออันนี้เป็นช่อง อาร์ เอส สองสามสอง สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเพื่อ calibrate ข้อมูลนะครับให้แบตเตอรี่ ส่วนอันนี้ อาร์ เอส สี่แปดห้า ที่อยู่คู่กันนะครับสองช่องอันนี้ก็จะเป็น พอร์ตที่ไว้สำหรับสื่อสารนะครับระหว่างแบตลูกต่อๆไปนะครับ แบตเตอรี่ META ของเรารองรับการสื่อสารได้หลากหลายขนาดนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการตัดสินใจฟังก์ชันก็จัดเต็ม ดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงข้อดีของการสื่อสารนะครับระหว่างอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่นะครับ ข้อแรกเลยครับอินเวอร์เตอร์สามารถรับข้อมูลแรงดันกระแส และก็ เอส โอ ซี นะครับจากแบตเตอรี่ได้อย่างแม่นยำนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ลดการชาร์จเกินหรือคายประจุเกินนะครับสำคัญมากเลยเราจะเห็นได้ ว่านะครับแบตเตอรี่เนี่ย มีการ ระเบิดหรือไฟไหม้เนื่องจากการชาร์จเกินนะครับก็คืออินเวอร์เตอร์เนี่ยควบคุมไม่อยู่การสื่อสารเนี่ยช่วยได้นะครับก็คือ ข้อมูลของแบตเตอรี่นะครับก็จะถูกส่งไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อช่วยควบคุมนะครับในการชาร์จนะครับ ส่วนข้อต่อไปยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ การสื่อสารเนี่ยช่วยให้อินเวอร์เตอร์นะครับควบคุมการชาร์จให้เหมาะสมกับชนิดของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับหากมีปัญหานะครับเช่นอุณหภูมิสูงเกินหรือ แรงดันเซลล์เนี่ยผิดปกติระบบของ บี เอ็ม เอส นะครับก็จะส่งสัญญาณเตือนและสั่งให้อินเวอร์เตอร์ตัดการชาร์จการคายประจุทันทีนะครับลดความเสี่ยงนะครับ ต่อระบบของอินเวอร์เตอร์ของเราแล้วก็ระบบแบตเตอรี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับเนี่ย ข้อดีนะครับของ การสื่อสารนะครับ มีแต่ดีกับดีนะครับ ก็คือ อ่าไม่ ไม่ว่าจะใช้อินเวอร์เตอร์รุ่นรุ่นอะไรนะครับ ก็คือเทคโนโลยีตอนนี้มันก็ปรับเปลี่ยน ไปนะครับ การสื่อสารนี่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือช่วยเราได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าต้องการข้อมูลตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อทางเราได้เลยนะครับ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรไลน์นะครับ ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว ก็คือฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรให้ดู รอชมเลยนะครับ สวัสดีครับ